อ้าวมาอัปเดตกันหน่อยฮะบัวที่น้าเล็กปลูกใส่ กล่องลังโฟมเนี่ยเป็นไงฮะ งามเลยครับเนี่ย ผ่านไปสักสองสัปดาห์เนี่ยโหถือว่าเด็ดเลย ใบสวยงามเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม บัวของน้าเล็กที่ปลูกไว้ใน กระถางลังโฟมนะ เนี่ย ลังโฟมเก่าๆใส่หนังสงหนังสือหรืออะไรเนี่ย เขา น้าเล็กเห็นแล้วเสียดายนะเอามาใช้ประโยชน์นะทำเป็น ที่ปลูกบัวซะเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยฮะนะ เดิมตอนแรก น้าเล็กใช้วันนั้นใช้ลังเล็กกว่านี้เนี่ยลังเท่าไอ้เนี่ยตัวนี้ปรากฏว่า มันรั่วนะ มันมันรั่วเลยก็เปลี่ยนลังโฟมใหม่ เนี่ย ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะแถมยังใส่ เนี่ย บัวได้ทั้งกระถางเลยเนี่ยน้าเล็กไม่ได้ไม่ได้ ใส่ดินนะฮะใส่ยกกระถางลงเลยเนี่ยเนี่ยได้สองกระถาง งามเลยฮะงามเลยเนี่ย ถือว่าเด็ดเลย เป็นวิธีการที่ปลูกบัวง่ายๆนะ คือหลายคนก็ถามเหมือนกันว่าเออจะใส่ดินไหม หรือว่าจะยกกระถางลงเลยน้าเล็กก็ ทำทั้งสองแบบนะแต่วันนี้ อันนั้นใส่ดินนะอันนั้นใส่ดินอันนี้ ยกกระถางลงเลยแต่ว่าในกระถางเขาก็มีดินอยู่แล้วแหละนะสมมุติเราไปซื้อ อ จากร้านขายบัวมา เนี่ยก็มาลงอย่างนี้แหละฮะนะ ลงได้เลยนะเดี๋ยว เราใส่ปุ๋ยก็ได้โอเคเลยนะฮะ เนี่ยถ้ามีปุ๋ยก็ใส่ลงไปเลย ในดินเนี่ย เนี่ยน้าเล็กเอาปลามาปล่อยด้วยฮะปลาไอ้หางนกยูงเผื่อว่าเขาจะได้ ช่วยเก็บกินในพวก พวกไอ้ลูกน้ำอ่ะนะมีลูกน้องลูกน้ำมีไรมีอะไร ไม่ต้องให้อาหารนะครับนะเขาอยู่ในธรรมชาติเขามี กินอยู่แล้วนะ มีพวกไรน้ำพวกอะไรเนี่ยนะ แมลงตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็หากินได้ ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าเกิดว่าจะเสริมอาหารได้ก็ดีนะ เดี๋ยวไปดูอีก กระถางหนึ่งโน่นอยู่ฝั่งโน้นนะนั่นเลยก็ได้กระถางใหม่มาก็ เสริมไปอีกนะ กระถางเก่าที่เขาทิ้งนะฮะนะนั่นเล็กไม่ยังไม่ได้ลงทุนอะไรหรอก เดี๋ยวไปดูกันฮะถางที่นั่นเล็กได้มาใหม่ ก็ใส่แบบ กระถางบัวไปเลยนะ แล้วก็เอาบัวเล็กๆบัวที่นะที่ เด็ดจากใบนั่นแหละมาชำลงไปเลย เห็นไหมฮะกำลังเริ่มงามแล้ว เริ่ม แตกใบขึ้นแล้ว ก็เลี้ยงกันง่ายๆฮะรับรองว่าสามเดือนเนี่ย ได้เห็นดอกแน่ๆ เราป้องกันไม่ให้น้ำระเหยเร็วหรือว่าอยากให้อะไรช่วยปรับสภาพน้ำนี่ไงฮะ นี่นะเล็กก็ใส่ จอกหูหนูไป ช่วยนะ มีจอกหูหนูช่วยนะ ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น เดี๋ยวแวบมาดูบัวเก่าแล้วหน่อยนี่เดี๋ยวจะน้อยใจว่าไม่ถ่ายเลยเนี่ยนะก็เริ่มทยอยออกดอกกันฮะ สามเดือนก็จะเห็นกันอย่างนี้ออกดอกกันเนี่ย ยังไม่บานตัวนี้นี่ออกไปหลายชุดแล้วนะ นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ออกไปหลายชุดแล้ว นี่ ดอกม่วง เนี่ยดอกแดงเนี่ย ส่วนกระถางนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวรอชมกันต่อไปอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชม บัวในสวนของน้าเล็กนะที่ปลูกไว้ โดนฝนโดนอะไรก็สบายๆฮะอย่างเงี้ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ